สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลือหนาหู ย้ายตามพุทธ จิตดี คอนเฟิร์มแล้ว หลังลือหนาหู ย้ายช่องตามคู่หูคนดัง พุทธอภิวรรณ ต้องบอกว่าล่าสุด จิตดี ผู้ประกาศข่าวดัง นั้นก็ได้คอนเฟิร์มแล้ว หลังลือหนาหู ย้ายช่องตามคู่หูคนดัง พุทธอภิวรรณ เรียกได้ว่าหลังจากที่ทางด้าน พุทธอภิวรรณลาออกทางด้านช่องเดิม ก็ไม่ยอมแพ้ เปิดศึกสู้ดึงเหล่าบรรดาคนดัง มานั่งร่วมอ่านข่าวกันเพียบ ซึ่งที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ก็เป็นวิลลี่แม็กอินทอช เชียร์ ที่คำพร เจนนี่ ได้หมดท่าสดชื่น แพรรี่ หลังจากที่พุทธอภิวรรณลาออก ก็เกิดกระแสข่าวลือหนาหู ถึงจิตดีสีดี ผู้ประกาศข่าวดัง ประเด็นการย้ายช่องตามคู่หูคนดัง ผู้ประกาศข่าวเบอร์หนึ่งของอมรินทร์ทีวีหรือไม่ ต้องบอกว่าล่าสุด จิตดี ผู้ประกาศข่าวดัง นั้นก็ได้คอนเฟิร์มแล้ว หลังลือหนาหู ย้ายช่องตามคู่หูคนดัง พุทธอภิวรรณ โดยงานนี้จิตดีก็ได้คอนเฟิร์มว่าไม่ย้ายช่อง หลังครบกำหนดลาคลอดสามเดือน ก็พร้อมกลับมาประจำการรายงานข่าวอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ